สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับยายมงอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ดส้มตีนงัวพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้เฮ็ดส้มตีนงัว อันนี้เป็น ยายมงอาจสิเฮ็ดรวบรัดไปจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ถ่ายรายละเอียดให้เบิ่ง อันนี้เป็นผักกะหล่ำกับต้นหอม ล้างให้สะอาดค่ะล้างให้สะอาดแล้วเอามาหมักเกลือ ไว้จักห้านาทีสิบนาทีเพื่อให้ ผักกะหล่ำหรือ ต้นหอมของเราอ่อนแล้วก็คั่น คั่นแล้วก็ไปล้างน้ำอีกค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดอีกแล้วก็สิออกมาเป็นหน้าตาจั่งซี้ค่ะพร้อมที่สิ สิเอามาคั่น ใส่กับส้มตีนงัวค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นส้มตีนอันนี้เป็นตีนงัวต้มเปื่อยแล้วค่ะพี่น้อง ต้มเปื่อยแล้วแล้วก็ไปล้างน้ำล้างน้ำ น้ำส้มสายชูจักน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องเพื่อดับความคาว ใส่น้ำน้ำส้มสายชูล้างแล้วก็ไป ล้างน้ำส้มออกให้สะอาดค่ะพี่น้อง ให้สะอาดก็สิได้ออกมาเป็นหน้าตาสิ เนื้องัวของเฮาอันเนื้อตีนงัวของเฮาก็สิได้ขาว งามพี่น้อง นี่จ้าเป็นหน้าตาจังซี่ คั่นใส่เกลือ ใส่ข้าวหุงพี่น้องข้าวสวยข้าวหุงมื้อนี้ใส่ข้าวหุงก็ได้ข้าวเหนียวเฮาก็ได้พี่น้อง แล้วก็ใส่กระเทียม แล้วก็น้ำซาวข้าวค่ะพี่น้อง ต่อไปยายมงก็สิลงมือคั่น คั่นคนละเทียเลยค่ะ สูตรของยายมงคั่นคนละเทีย แต่ค่อยจังเสียมาผสมกันที่หลังค่ะ อันดับแรกเฮา คั่นส้มผักก่อน ผักกะหล่ำกับต้นหอม เอาเกลือใส่ค่ะพี่น้อง เอาใส่ บ่ใส่หลายพี่น้อง ยายมงสิใส่กระเทียมน้ำจักหน่อย เพื่อให้หอม ใส่ชูรสจ้า ยายมงก็คั่นใส่เกลือไปแล้วรอบนึงจ้ะพี่น้อง คั่นแล้วก็ไปล้างออก แล้วก็มาคั่นอีกรอบใหม่ก็สิบ่คั่นโดนปานใดพี่น้อง เพราะว่าผักสิยุบเกินไป คั่นข้าวเดียวจ้า
อืมบ่รถที่แม่แม่
ยังบ่ซีมถ้าซีมรอบหลัง บัดนี้ก็สิมาคั่นหนังงัวจ้ะพี่น้อง
ขาก็บ่ว่าขา
เออคั่นน่ะคั่นขางัวยายมงว่าผิดเด้อค่ะ ส้มขางัวยายมงว่าผิด <laughs> ขางัวบ่แม่นหนังงัวพี่น้อง ขางัวต้มเปีย ใส่เกลือลงไปจ้า เกลือลงไป เข่าลงไปจ้า ผงชูรส กระเทียมลงไปเลยพี่น้องเพื่อความหอมจ้า คั่นส้มตีนงัว มีหนังงัวกับซาพี่น้องต้องมีกระเทียมนำ ดับคมข้าวแล้วก็ เฮ็ดให้ส้มตีนงัวของเฮาหอมพี่น้อง อันนี้สิคั่นโดนจักน้อยค่ะ เพื่อว่าสิให้เกลือให้เครื่อง เข้ากับหนังงัวดีๆค่ะพี่น้อง ให้เข้าให้เกลือให้กระเทียม หอมเข้ากันคือคั่นส้มงัวนี่แหละพี่น้อง ก็สิได้หอมกระเทียม เข้าก็ใส่แล้ว อันนี้สิคั่นโดนจักน้อย คั่นให้เข้ากันเลยพี่น้อง ส้มตีนงัวต้องมีกระเทียม จังหอม คั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โดนแล้วเข้ากันดีแล้ว ต่อไปยายมง ก็สิเอามา คั่นร่วมกันอีกรอบนึงพี่น้อง เอาสมผักที่รวบก็ได้ เทสมผักลงมาเลยค่ะพี่น้อง เอามาคั่นใส่กันเลยแบบนี้ คั่นใส่กันไปเลยพี่น้องบัดนี้ คั่นร่วมเข้ากันเลย ทั้งผัก ทั้งตีนงัว หอมแล้วพี่น้อง หอมกระเทียมหอมผักหอมสมผัก ต่อไปก็สิน้ำเศร้าเขาลงไปเลยแล้วพี่น้องน้ำเขามาเขาแล้วพี่น้อง เอามา ลงไปนะซีมมึงรสชาติเลยพี่น้องบัดนี้ว่าจางหรือเข้ม เติมเกลือลงไปจักน้อยพี่น้อง จางไปจักน้อยนึง เติมเกลือลงไปอีก เรียบร้อยแล้วค่ะบัดนี้ ก็ต้องห่วงเลยพี่น้อง ส้มตีนงัวสูตรนี้ สูตรเด็ดพี่น้อง แซ่บสุดๆเลยค่ะพี่น้องไม่ต้องห่วงเลย ส้มตีนงัว ก็แล้วเรียบร้อยแล้ว นี่แบบพริกดิบกินกับน้ำด้วยค่ะ มื้ออื่นกินได้เลยพี่น้องข้ามคืนนึงกินได้เลย ส้มตีนงัวสูตรของยายมงบ่ บ่ต้องเอาใบโดนพี่น้อง ข้ามคืนเดียวกินได้เลย อ่าเรียบร้อย แล้วเลยจ้าบัดนี้ ส้มตีนงัวสูตรเด็ดๆของยายมงค่ะพี่น้อง สูตรเด็ดแซ่บๆของยายมงก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จ้าหน้าตา สำหรับคลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปซ้ำนี้ด้วยค่ะ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ นี่ค่ะ มาเด้อ ส้มตีนงัวนำกันเด้อพี่น้องมื้ออื่น แซ่บๆนำกันเด้อมื้ออื่นเด้อ สวัสดีค่ะ